ลาฝันให้ไกลใจเกินร้อย คอยวันที่ตั้ง ทาง อย่ารอวาสนา บ่งอมือเข้าเบา บ่งอเท้าให้นางมอง และข้างซ้ายนั้น แม่นน้อง ผัวเป็นพี่ ที่เคียงขวัญ แล้ววันไปถึงการกายอย่าเพิ่งพาย สิมาช่วย บ้านหาสวยยังมี น้อง อยู่ทั้งพี่ <laughs> จำมาลิตาจันเมืองสวัสดีพี่น้องค่ะ อยู่ห่างเพียงไรถ้าเราตั้งใจไม่ไกลสุดกูเกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ อุปสรรคนานาฉันรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอรู้ว่าอายแทนเธอมาฉันพร้อมทุกกรณีน้ำตารินรินพร้อมกันทุกเมื่อกัดก่อนเกลืออดพอ ก็ยอม ขอบคุณค่ะ ใจดอกนี้จริงจังตั้งตัวใจดอกนี้จริงจังตั้งตัวเมื่อได้เห็นพี่ทอกินเหล้านางเงาหน้าเศร้าๆคือทั้งสับสนอยากแค่ใส่ตาคนที่เพิ่นมองว่าเยอะโอ้อกเอ้ยพี่ซ้ำดำมอโอ้อกเอ้ยพี่ซ้ำดำมออย่าท้อท้อยังมีน้องอีกคนจนทั้งแบงอาแรงใจอยู่ขอพี่ได้รับรู้ว่าหญิงนี่บ่นี้จนพร้อมพี่แข้งไรคำหวานยามเสียหวานสันเซ่สีเดเมื่อดึงอาย ปัญหามากมายช่างนะช่างกันละช่างมันเราสู้ ใครๆโลกอยู่เราทนเขาบนช่างเขา ไม่เกี่ยวมือสามสู้ทุกยามไม่เพียงเราตั้งใจสู้เขาเหมือนน้องน้อยทำรักพ่อตัวแสนลำเค็ญเป็นความละใจคนจนแดดก็ทนฝนเปียกจนตามัวอย่ากลัวพี่อย่ากลัวเชื่อเธอทุนหัว ต้องเป็นแรงใจ ขอเพียงในแรงใจยิ่งใหญ่ขอเพียงในแรงใจยิ่งใหญ่ตอบแรงใจให้พร้อมอย่ายอมให้ต่อมาหากพี่นั้นละขาด ที่หลักพิงหญิงในแรงใจหากไม่ใช่บ่ไม้มา หากพี่ชาย มามา มา ส่งมอบผลงานก่อนเราก่อนเรามวลฝากตอนพี่น้องด้านหน้าเวทีในช่วงที่แรกแหกที่มาละน้องแต้มปาริตาจันเมืองรายงานเหนือรายงานต่อกับพี่น้องค่ะ และสารต่อคนหลังยังคอยผลงานก่อนเล่ามวลรอบนี้ เจ้าน้ำกัดเด้อพี่น้องด้านหน้าเวทีเด้อ คนหลังยังคอย ฝากตอนทีมงานผู้บ่าวสำน้อยผู้สาวสำน้อยหนาเวทีมือนี้มีแต่ผู้บ่าวอ่อยต่อยเลยหนาเวที ฉันคอยรู้ไหม ฉันคอยรู้บ้างคนหลังเขาคอยตะวันลอยจะลับโพพระสุเมรุนกน้อยแค่คู่ยับเย็น ท้องฟ้าเป็นมองเห็นเช่นสีครามตาลอยคอยแฝลูกตั้งแน่เส้นปวดหัวใจ หรือไปลงไหลพบสาวใหม่หนึ่งในสยามบุญน้อยพ่อคอยทุกชั่วโมงยามฟ้าสีครามเมื่อยามเย็นเป็นใจลอยลอย ตาเว้นข้อจากสีลอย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 คอยพร้อมกันนี้พี่นี้จากน้องสีหวนพ่อบ่นอเสียงออดออกก็ไพ่สีกันตกใจบางมันมันเป็นชายมาเอิญจะเดินเรือจะนั่งจะเดินเรือจะนั่งเหมือนพี่สั่งมาสะกิดหัวใจ พี่น้องอีถึงคุณเป็นเมื่อยามเห็นจะไปหาก็อายหลายวันละแล้วยังไม่ขายไม่สลายคนหลังยังคอยคนชะมอยชมตานแผ่นนี้ยามใส่ป่าพี่บ่มีเสียวบางคนบื้อหนึ่งคนนี้จากเธอจากยามพี่ทำหัวใจว่าคิดถึงเธอเบาคนเราต้องดูถูกนานความทรมานนี่คือการรอคอยพี่จากน้องไปถึงไกลตัวน้องสักหน่อยรู้บ้างนะคนหลังคอยใจดวงน้อยแทบขาดร้อนร้อน ถ้าหากจะคิดนอกใจจะรักเศร้าใดทิ้งไว้ในใจสักคนเพียงคนนั้นเขาเพิ่งยอมนอนเขาอาวรร้อนเราดังไฟเผาสวงห่วงบางนะคนคอยอยู่หลัง ห่วงเขาบ้างอย่าคิดคำลวง คนเขาคอยทั้งห่วงทั้งห่วง รักล้นสวงห่วงเขาบ้างสิ เป็นปีเป็นอันค่อยทาเป็นปีเป็นอันค่อยทาความสัญญายังย้ำความเก่ากันมาดอกจ้าตาสายน้องมาเลยแค่วันหนึ่ง24 ชั่วโมงบอกตั้งตัวสยมเสมอเห็นใจบอกเธอได้จะเอา ได้ ละ เจ้า ง ขอบพระคุณรางวัลนำใจจากทีมงานป๋าใหญ่ใจดีด้านหน้าเวทีของเราด้วยนะคะ หยอดอยู่บดขึ้นละมณีนาเสียได้อยู่ประมาณ50 บาทนี่ละ <laughs> ทักทายพายเด้งดึงหนึ่งผลงานเพลงในรอบนี้ก็แล้วกันจ้ะ มา โย โย บรรยากาศดีๆวันนี้ค่ะโยกย้ายสายสะโพกไปด้วยกันนะจ๊ะ ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นต้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นนายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องแห่งเจ็บใจหลายแต่โสจนสายบ่เห็นนายมาบ้านพี่สิงห์น้องก็ย่างตามหาเดี๋ยวไปทันชิงชาก็ยังแนมหาบ่พอ อกใจหลายเด้จนว่าอยากเสนอตะกันจะรอพอบ่อยากเห็นพัดมาพอไอ้มารอให้น้องยกข้างเด้งเด้ง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์มาไล่มาเจออายุข้างเด้งดึงไปอะเด้งดึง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  ตกตะลึงไอ้มิคู่แล้ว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 ใจแผ่วให้ว่าเศร้าเจ็บใจเราเขาเป็นคู่น้องยืนน้อยอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมายืนเกิดสัญญานัดเจอบ่เห็นอาย มาเห็น อาย ขอบพระคุณค่ะ ตกผู้ละ5 บาทพอดีหยุ่มใส่ ตามมาทั่วงานก็บ่เห็นลองทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นนายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องแห่งเจ็บใจหลายแต่สองจนสายบ่เห็นนายมา บ้านพี่สิงห์น้องก็ย่างตามมาเที่ยวไปทันชิงชาก็ยังแนมาบ่พอ อกใจหลายเด้จังว่าอยากเสนำตะแกนจะเลิกพออยากเห็นพัดมาพอไอ้มารอให้น้องยกข้างเด้งเด้ง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์มาไล่มาเจออายุข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึงเด้งดึงอะเด้งดึง ตกตะลึงไอ้มิคู่แล้ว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 ใจแผ่วให้บ่เศร้าเจ็บใจเราเขาเป็นคู่น้องยืนอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมายืนเกิดสัญญา นัดเจอบ่เห็นอาย บ่เห็น อาย เสียงปรบมือสวัสดีต้อนรับจากบาทเนี่ยค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณหลายๆขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือจากพี่น้องด้านหน้าเวทีเบอร์สุโขสุขคนเอานี่ล่ะพี่น้องค่ะเพิ่นว่าเสียงปรบมือค่ะคือเสียงสวรรค์สิ่งสำคัญคือแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องมิตรหมอแคนพี่น้องแฟนหมอลำด้านหน้าเวทีมาสุโขสุคนส่งมาเป็นกำลังใจให้น้องนุ่งทางทีมงานหมอลองหมอลำทำการแสดงในค่ำคืนนี้ค่ะ ว่าจังไดก่อนยา ส่งเมาแห้งเลยเนาะยาคอย เพลงหยังยาย ใส่มาสั่งเขาโอเคเดี๋ยวจัดให้ได้ยายเด้อถ้าจะเข้าเอาซามีเหียมีแห้งทักทายพี่น้องผ่านผลลงไปในช่วงที่แรกแหกที่หมาน3ผลงานเพลง3ผลงานก่อนส่งมอบพี่น้องด้านหน้าเวทีค่ะ ฮักผัวเขามิแต่ผู้สิเอาก่อนแต่ยังนี่ <laughs> ผู้นั้นก็สิเอาก่อนผู้นี้ก็สิเอาก่อน
อันนี้ก็เดียวนี่อันนั้นก็เดียวนี่แม่นบ่
แม่นก็สิเอาทั้งไหนละก่อนเอาก่อนสิไปหน้ามาหลังก่อนสิไปหลังมาหน้าค่ะ10 นิ้วหน่อยๆผู้ข่าวหมอลำแต้มปริตาจันเมืองค่ะลำซิ่งสาวจากอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีมาเมื่อนี้ขอกราบสวัสดีไปยังทีมงานผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้านพี่น้องชาวบ้านหนองหินพี่น้องชาวอำเภอสำโรงเบิร์สุขูสุคนสวัสดีค่ะ เฮ็ดหยังกันเนาะมันเป็นตาแสบแต่เนาะหนาเวทีเนาะ ทั้งหมอลำกันนักดนตรีก็ อยากเป็นอยู่เนี่ย
สนใจหมอลำไหมเด้อถ้าผลนั่นเด้อ อย่าพากันจุ่มในอย่างเดียวเด้อ
หมอลำกันนักดนตรีเขาก็หิวเหล่าคือกันเด้อ อ้าวขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เมื่อนี้บุญหลายสายเงาบุญหอนยอนเกี่ยวบุญมาพลามีค่ะขอบคุณความหักความแพงขอบคุณความเมตตาจากทางพี่น้องบ้านหนองหินจากสำนักงานประเทืองธุรกิจบันเทิง
ยุย
ข่อยสั่งหลายซื้อ
คือว่าจังสั้น
อันสำนักงานเพิ่นเนี่ยแม้แต่มันเพิ่นบ่เปลี่ยนใหม่จักเทื่อแล้วอยู่ไสล่ะหัวหน้าสำนักงาน
นี่เด้นั่งลั่งเบียร์อยู่นี่นะ
โอ้ครูท็อปคนสวยโอ้คนสวยว่าซั่น
โอ้ ย
อันใหญ่ไปหยังก่อขากุดขับปุ่นน่ะคือบ่ใหญ่อยู่บ้านหนองหินคือเก่านี่เที่ยวไปเที่ยวมาทนค่าน้ำมันรถบ่เนี่ย อ้าวขอบพระคุณครูท็อปหลายๆค่ะให้โอกาสน้องนุ่งให้โอกาสน้องแต้มปริตาไอไก่พงธนาได้มาเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวบ้านหนองหินเฮาเทื่อนี้เป็นเทื่อที่สองในงาน
ครับ กีฬา
แข่งกีฬาของพี่น้องชาวบ้านหนองหินเฮามื้อนี้ได้แซมอีหยังแน่ค่ะพี่น้องค่ะ
ครับผม บ่ได้จักแซมบ่โอ้ได้สองแซมบ่ครับ
ได้สองแซม
บ่มันบ่ได้จักแซม
ได้ฟุตบอลชายกับ วอลเลย์บอลกระเทยว่าซั่นโอ้ยมีน้ำบ่
โอ้
<laughs> จังไหนจังว่าจังซั่นล่ะวอลเลย์บอลชายสันตัวสิมาวอลเลย์บอลกระเทยจังได
มาแล้วคุณแต้มถามหาเฮ็ดหยังเจ้า
โอ้กระเทยเล่น โอ้ยข่อยแนมเบิ่งจังไดสิ วอลเลย์บอลกระเทยเพราะว่าเนี่ยเบิ่งมีแต่ผู้ไส้
ครับ
มีแต่ผู้บ่าวผู้บ่าวซ้ำน้อย <laughs> อ้าวดีอกดีใจครับประคับประคองฉลองงานในค่ำคืนนี้ส่งมอบความสุขความสนุกสนานให้พี่น้องมวลซืนโฮแซววันนี้มาในรูปแบบลำซิ่งสตริงอีสานผสมผสานวาไรตี้เอาเป็นว่าพี่น้องมักแนวใดสไตล์ใดสื่อสารสั่งจองกันเขามาได้ทั้งด้านหน้าเวทีเดี๋ยวรอบนี้มอบไมค์ให้อายไส้
ครับผม ครับผม